จะมาสอนทำแบบนี้
Ay Racks on racks on racks น้องเคยเห็นแบงค์หรือเปล่า แบงค์กูนะแม่งโคตรเบาแต่โหราคามันยังแรงยิ่งในยุคข้าวยากละหมากแพงมีแบงค์เขียวแบงค์ม่วงและแบงค์แดงแต่กูชอบที่สุดคือแบงค์เทา I got two กูจะเอา
ต้องมีแอปอันนี้ก่อน แล้วก็แอปนี้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็รูปภาพ หารูปภาพที่มันเป็นดำๆอ่ะ เอาไปถ่ายก่อนแล้วกัน ไปให้ช็อต ไปรูปภาพ อ่ะ มาที่ภาพนี้ แล้วก็จะเอาเพลงอะไรก็ใส่ลงไปเลยโน้ตเพลง โอเคนะ แต่ถ้าเกิดอารีแกเพิ่งทำรอบแรกนะอารีนา แกจะไม่มีตัวหนังสือแบบนี้นะ ต้องโหลดฟอนต์ก่อน เดี๋ยวจะสอนโหลดฟอนต์ สมมุติพิมพ์เนื้อเพลงเสร็จแล้ว กดบันทึก แล้วก็ไปที่แอป CapCut อยู่ไหนวะ อยู่นี่ใช่ไหม โอเค แล้วก็กดที่โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เอาที่เราเนี่ย เขียนไปละ ไปที่รูปภาพ เขียนที่ตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างที่เขียนไว้นะ นี่ ถูกปะวะเนี่ย นี่ทุกคน เราได้แล้ว แล้วก็ทำให้ แล้วก็กดเพิ่มการเสียง แล้วก็แยกออกแล้ว หาวิดีโอ หา นี่ เอา
Ay Racks on racks on racks.
ต้องไปบันทึกในแอป TikTok มาก่อนนะ ในแอป TikTok เดี๋ยวก็จะสอนบันทึกคลิปหน้า แล้วก็สอนโหลดฟอนต์ด้วย แล้วก็ทำให้เพลงกับตัวหนังสือมันตรงกัน พอทำเทคตรงกันเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็กดที่ตรงนี้ ตรงขีดนี้ กดมันก็จะมีกล้องก็นี่แหละ
On racks.
น้องเคยเห็นแบบหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ ทำเสร็จแล้วก็กดโหลดได้เลย กดตรงนี้ แล้วเราต้องปรับให้สุดนะ เพราะจะทำให้วิดีโอมันมีความแบบไม่กระตุก มันจะลื่น โอเค แค่นี้ บ๊ายบาย